โอเค มาทบทวนสูตรคณิตศาสตร์กันนิดนึงครับผม อ่ะหนึ่งคลิปหนึ่งสูตร อ่ะมาดูกันคลิปนี้ก็ง่ายๆครับ สูตรพหุนามกำลังสองเนาะ เช่น อ่าพี่เบิร์ดบอกว่าเป็นหน้าบวก หลังกำลังสองอ่าสูตรนี้เนาะกำลังสองก็จะได้สูตรอะไรนะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองโอเค ถ้าตัวนี้เป็นลบตัวนี้ก็จะเป็นลบเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังแล้วก็ข้างหลังก็เป็นบวกหลังกำลังสองเหมือนเดิมโอเคปะอ่ะสูตรนี้ก็ง่ายๆครับกำลังสองอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเป็น x บวกสองกำลังสอง ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตัวนี้ก็จะเป็นหลังเนาะโอเคก็จะเป็นหน้ากำลังสองเป็น x กำลังสองครับบวกสองคูณหน้า คูณหลังแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็เป็นสองกำลังสองก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย สี่ x แล้วก็บวกสี่อันนี้ง่ายๆเนาะเบสิกไม่มีอะไร โอเคอ่ะถ้าตัวนี้เป็นลบบ้างอ่ะตรงนี้เป็นลบก็เป็นอ่าเป็น x ลบสามกำลังสอง ก็จะเป็นอะไรเอ่ยเป็น x กำลังสองลบสองหน้าหลังสองหน้า หลังบวกหลังกำลังสองถูกปะก็จะเป็นอะไรเอ่ยเป็น x กำลังสองครับแล้วก็ลบ หก x บวก เก้า นั่นเอง โอเคเนาะโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นเบสิกคลิปหน้าบวก หน้าบวกลบหลังกำลังสองถ้าเป็นบวกตัวนี้ก็เป็นบวกถ้าเป็นลบตัวนี้ก็เป็นลบแต่ว่าหลังกำลังสองจะเป็นบวกเสมอนั่นเองโอเค x กำลังสองบวกสองอ่ะ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มันต้องได้เป็น x กำลังสองบวก สี่ x บวกสี่ได้เลยเนาะถ้าแม่นบรรทัดนี้ก็จะไม่ต้องมีแต่ว่าเบื้องต้นก็คือกระจายให้เป็นทำให้ได้พอทำได้แล้วก็มาบรรทัดนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็น x กำลังสองลบสองหน้าหลังก็เป็น หก x แล้วก็บวกเก้านั่นเองโอเคเนาะก็หนึ่งคลิปหนึ่งสูตรวันนี้ก็เรียบร้อยครับผมโอเคครับลุย